เป็นอีกร้านที่ต้องรีบพุ่งตัวมาพอได้ยินว่าซัมกยอบซอลสาขาลำลูกกามีกุ้งให้ตักได้แบบไม่อั้น และหลายคนชอบถามว่ามีเนื้อไหมสาขานี้มีเนื้อ slice ด้วยแก คือฉันตระเวนเก็บมาหลายสาขาแล้วแต่บอกเลยว่าสาขานี้โคตรจึ้งเอาราคาก่อนนะ สามแปดสาม net รวมน้ำ refill แล้ว นอกจากมีกุ้งมีเนื้อยังมีหมู dry age ทั้ง สาม ชั้นแล้วก็สันคอคือลายอาหารเยอะแบบสุดๆ สั่งได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเหมือนเดิม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มใครชอบไส้ย่างยังมีไส้หมูหนังหมูมียันเซียงจี้เอาสิมีหมูหมักซอสต่างๆตระกูลหมาล่าเสียบไม้ก็มากับเขาด้วย station ผักก็คือสดสะอาดน่าคีบมาก และที่ขาดไม่ได้คือใบงาต้องมี แบบนี้ถึงจะเป็นร้านเกาหลีของแท้พามาดูน้ำจิ้มบ้าง สามสิบแปด ล้านแบบไม่เกินจริงซัมจังสุกี้ซีฟู้ดจิ้มแจ่วซีอิ๊วเกาหลีวาซาบิน้ำมันงาพริกสับกระเทียมมีหมด ของกินเล่นอาหารพร้อมทานยิ่งแล้วใหญ่โคตรเยอะเริ่มเลยที่ของทอด มีเห็ดทอดฟักทองใบงาคิมารีไก่ทอดราดซอสต่างๆ มีจับแชร์ด้วย ยังมีคิมบับต็อกโบกีตีนไก่ผัดซอส มีโอเด้งออหมูคือแทบจะยก street food เกาหลีมาหมดแล้วมั้ง มีแป้งต๊อกแบบให้เอาไปย่างเองมันจะกรอบนอกนุ่มใน และนอกจากพิซซ่าชีสที่ต้องสั่งทุกครั้งยังมีเคสดีย่าแผ่นจะหนากว่านิดนึงชีสฉ่ำๆนุ่มๆอร่อยเกินเรื่อง ใครอยากซดซุปร้อนๆยังมีซุปกิมจิซุปสาหร่ายซุปโอเด้งหม้อไฟเสิร์ฟมาเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลย และที่ไม่อยากให้พลาดอีกอย่างคือกุ้งดองอีซิวเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวแล้วก็สาหร่ายดองมาเข้าเนื้อหอมอีซิวมาก ก็จะมีแค่กุ้งดองกับมาม่าตรงตู้นี้แหละที่ต้องจ่ายเพิ่มนอกนั้นรวมในราคาบุฟเฟ่ต์หมดแล้วแกโคตรคุ้ม ไปที่หมูกันบ้างที่ต้องคีบมาเลยมี สาม ชั้นแล้วก็สันคอ dry age เนื้อจะนุ่มฉ่ำจุยซี่มากห่อกับใบงาไชเท้าดองโซน้ำจิ้มอีกนิดนึงโคตรฟิน ที่ห้ามขาดคือกิมจิทำถึงทำเกินมีกิมจิต้นหอมกิมจิผักกาดขาวผักขมซัมจังผักขมน้ำมันงายำแตงกวาคัดมาแล้วว่าอร่อยเหมือนได้วาไปเกาหลีแล้วอะเออแล้วอย่าลืมไปตักกุ้งทางนี้คือเบิ้ลไปสองรอบเนื้อ slice อีกกี่รอบคือจำไม่ได้แล้วเอาตรงไหนมาไม่คุ้มนึกไม่ออกเลยจริงๆของวงของหวานผลไม้คือมีครบที่ชอบสุดขอให้บัวลอยน้ำกะทิอร่อยมาก แป้งนุ่มหนึบกะทิหอมหวานมันนัว แล้วกินเสร็จอย่าลืมถ่ายรูป check in ได้ไอติมฟรีคนละแท่งหรือจะเลือกเอาสาหร่ายเกาหลีก็ได้ อร่อยและคุ้มสุดๆใครอยู่โซนนี้แนะนำให้มาถล่มได้เลย